สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักพบกับอิสยาในรายการเพื่อคุณที่รัก รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อเราทุกคนที่จะเข้ามาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ร่วมกันนะคะ เพื่อเราจะมีความเข้าใจในน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้า และเพื่อเราจะเข้าใจและรู้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเพื่อเราจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระวาทะของพระเจ้า พระวาทะทรงสถิตกับพระเจ้าตั้งแต่แรกเริ่มสร้างโลก ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้า ขอพระคุณความรักพระเมตตาของพระเจ้า โดยพระนามพระเยซูคริสต์ โปรดเจิมพระวจนะคำของพระองค์ ทั้งข้าพระองค์ที่จะกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอให้เป็นถ้อยคำแห่งสติปัญญาการทรงนำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าโปรดเปิดหูตาใจ จิตวิญญาณของเราทุกคนที่ได้ยินได้ฟังและรับไว้ จะเกิดผลตามความเชื่อ สามสิบ เท่า หกสิบ เท่า และร้อยเท่า ขอพระนามของพระเจ้าได้รับพระเกียรติ ขอมอบไว้ในพระคุณความรักของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้เราจะมาดูพระธรรมมัทธิวในบทที่ สิบแปด ตอนที่สองกันต่อนะคะ ข้าพเจ้าจะอ่านทีละข้อทีละตอนแล้วก็ทีละบทค่ะ แล้วขยายความเข้าใจตามการทรงนำของพระวิญญาณ เมื่อเราใคร่ครวญพระคัมภีร์ร่วมกันนะคะ เราจะมาดูว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร สิ่งที่เราได้เรียนรู้และรับไว้เพื่อเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ พระคริสตธรรมคัมภีร์ค่ะแบ่งออกเป็นสองภาคค่ะ หนึ่งภาคพันธสัญญาเดิมมีทั้งหมด สามสิบเก้า เล่ม สองภาคพันธสัญญาใหม่นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่มค่ะ พระธรรมมัทธิวนะคะเป็นเล่มที่หนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด เล่มของภาคพันธสัญญาใหม่ค่ะ มัทธิวบทที่ สิบแปด นะคะผู้เขียนคือท่านมัทธิวผู้เป็นเลวีเดิมเป็นคนเก็บภาษี มัทธิวเขียนถึงคนยิวโดยเฉพาะนะคะ ช่วงเวลาที่เขียนก็ระหว่างคริสต์ศักราชที่ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ค่ะ สถานที่สำคัญก็จะมีเบธเลเฮม เยรูซาเล็ม คาเปอร์นาอุม กาลิลี ยูเดีย ลักษณะความสำคัญนะคะ ท่านมัทธิวก็จะมุ่งเน้นคำว่าบุตรดาวิดค่ะ เพื่อจะพิสูจน์แล้วก็ชี้เห็นถึงหลักฐานที่สำคัญนะคะว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสิยาผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ให้เป็นกษัตริย์นิรันดร์นะคะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดค่ะ ตามซึ่งพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์ตั้งแต่โบราณกาลมานะคะ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบแปดตอนที่สองค่ะ ในหัวข้อเรื่อง คำอุปมา เรื่องทาสที่ไม่ยอมให้อภัย ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า หากพี่น้องของข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งหรือ ค่ะ ในหัวข้อเรื่องคำอุปมานะคะ เรื่องทาสที่ไม่ยอมให้อภัยนะคะ ในบริบทนี้นะคะตอนนั้นก็เปโตรก็เข้ามากราบทูลพระเยซูนะคะ แล้วก็สอบถามพระองค์ว่าถ้า เปโตรมีเรื่องกับพี่น้องเนี่ยนะ ผู้ที่ทำผิดต่อเขาเนี่ยนะ และเขายกโทษให้เนี่ย ในความผิดของพี่น้องเนี่ย ถ้ายกโทษให้ สักกี่ครั้ง เหมือนเหมือนว่าจะดูว่าว่าดีนะคะ ว่าจะยกให้สักเจ็ดครั้งนะคะ เจ็ดครั้งในเลขทางยิวนะคะก็เป็นเลขที่สมบูรณ์นะคะ แต่พวกธรรมจารย์นะคะของชาวยิวก็จะให้มีการยกโทษแค่สามครั้งนะคะ แต่ในบริบทนี้นะคะ เปโตรก็นะก็แบบทำเหมือนใจกว้างนะบอกว่าจะยกโทษให้ถึงเจ็ดครั้งนะคะเพราะเลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขแห่งความสมบูรณ์นะคะ เขาคิดว่าเขาเนี่ยใจกว้างแล้วนะ ก็มาถาม พระเยซูนะคะว่าเขาควรจะยกโทษให้พี่น้องที่ทำผิดต่อเขาเนี่ยถึงเจ็ดครั้งหรือ ใจกว้างนะเปโตร แต่พระเยซู พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราไม่ได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น แต่เจ็ดครั้งคูณด้วยเจ็ดสิบนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องไปคูณให้ลำบากนะคะ แต่ให้รู้ว่า พระเจ้าไม่ให้เราจดจำความผิดนะคะเจ็ดคูณเจ็ดสิบนะคะก็ ไม่ไม่ให้จดจำความผิดของพี่น้องนะคะ มันก็ถ้าเกิดว่าเราจดจำความผิดเนี่ยก็เหมือนกับเราก็ สะสมรากขมขื่นไว้ภายในชีวิตของเรานะคะ ก็จะมีอะไรคะความทุกข์ทุกข์ใจนะไอคนที่ทำให้เราขมขื่นเจ็บปวดนะเขาก็ยิ้ม หน้าลอยไปลอยมานะเพราะฉะนั้นนะอย่า อย่าสะสมความขมขื่นอย่าสะสมโทษไว้ให้แก่ตัวเองเลยให้อภัยเขาไปนะคะแล้วคุณจะเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้านะ เพราะว่าคุณเป็นผู้สร้างสันตินะเป็นผู้ที่หว่านสันตินะคะให้อภัยแบบง่ายๆเลยไม่ผิดก็ขอโทษค่ะขอโทษครับ ง่ายนิดเดียวนะแล้วก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะกับการกระทำของเขานะคะเพราะว่าผู้ที่หว่านสิ่งใดก็จะต้องได้รับผลนั้นนะคะก็มันเป็นสิ่งที่ นะคะ มัน เป็นความจริงที่ลงตัวอยู่แล้วนะคะปลูกข้าวก็ต้องได้ข้าวนะคะปลูกสิ่งไหนก็ต้องได้รับสิ่งนั้นหว่านอะไรก็ต้องได้รับผลนั้นนะคะถ้าคุณหว่านสิ่งที่ดีคุณย่อมได้รับสิ่งที่ดีแน่นอนคุณหว่านความจริงคุณย่อมได้รับความจริงนะคะ พระเจ้าทรงเห็นคุณว่าคุณเป็นบุตรแล้วคุณก็จะเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนะคะก็ไม่ต้องจดจำความผิดของพี่น้องนะคะในบริบทนี้นะคะ พระเยซูทรงตรัสตอบมาบอกว่าเหตุฉะนั้นแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเจ้าองค์หนึ่งทรงประสงค์จะคิดบัญชีกับทาสเมื่อตั้งต้นทำการนั้นแล้วเขาพาคนหนึ่งซึ่งเป็นหนี้หนึ่งหมื่นตะลันมาเฝ้าเนี่ย ทาสจึงสั่ง ท่านจึงสั่งให้ขายตัวกับทั้งเมียและลูกและบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่นั้นเอามาใช้หนี้เพราะเขาไม่มีเงินจะใช้หนี้ทาสลูกหนี้ผู้นั้นจึงกราบลงวิงวอนว่าข้าแต่ท่านขอ ข้าแต่ท่านขอโปรดผัดไว้ก่อนแล้วข้าพเจ้าจะใช้หนี้ทั้งสิ้นเจ้าองค์นั้นมีพระทัยเมตตา โปรดยกหนี้ปล่อยตัวเขาไป แต่ทาสผู้นั้นออกไปพบคนหนึ่งเป็นเพื่อนทาสด้วยกันซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่หนึ่งร้อยเดนาริอันจึงจับคนนั้นบีบคอว่าจงใช้หนี้ให้ข้าเพื่อนทาสคนนั้นได้กราบลงอ้อนวอนว่าขอโปรดผัดไว้ก่อนแล้วข้าพเจ้าจะใช้ให้แต่เขาไม่ยอมจึงนำทาสลูกหนี้นั้นไปจำจองไว้จนกว่าจะใช้เงินนั้น ในบริบทนี้นะคะพระเยซูก็ทรงนะคะ อุปมานะ กล่าวคำอุปมาให้เปโตรแล้วก็เหล่าสาวกได้ฟังนะคะว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเจ้าองค์หนึ่งนะทรงประสงค์ที่จะคิดบัญชีกับทาส เมื่อตั้งต้นทำการนั้นแล้วนะเขาก็เรียกเขาก็พาทาสคนหนึ่งนะ คนงานก็พาทาสคนหนึ่งนะซึ่งเป็นหนี้หนึ่งหมื่นตะลันนะคะก็ เยอะมากเลยนะหนึ่งหมื่นตะลันเนี่ยนะสมัยนั้นเงินก็มีค่ามากๆเลยนะคะหมื่นตะลันนี่บอกโอ้ เรียกว่าหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยพอปล่อยต่อให้ขายทั้งลูกทั้งเมียทั้งที่ดินทรัพย์สินต่างๆนะก็ ไม่สามารถจะใช้คืนให้ได้หมดเลยนะคะเนี่ยนะอืม นะ หนึ่งหมื่นตะลันมาเฝ้านะ เจ้าองค์นั้นนะ ท่านจึงสั่งให้เขาไปขายตัวกับทั้งเมียและลูกของเขา กับบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่นั้น แล้วเอามาใช้หนี้นะสั่งให้ไปขายตัวขาย ทรัพย์สินที่มี แล้วก็ ขายลูกขายเมีย <laughs> ขายทุกสิ่งที่มี เอามาใช้หนี้นะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินจะใช้หนี้ ไม่มีสิ่งใดที่ใช้หนี้ได้ แต่ทาสลูกหนี้นั้นนะคะ กราบทูลเจ้าองค์นั้นนะคะ แล้วก็วิงวอนร้องขอผัดไว้ก่อนนะคะ แล้วเขาจะใช้หนี้ให้ทั้งสิ้นนะ เจ้าองค์นั้นนะคะ มีพระทัยเมตตานะคะ โปรดยกหนี้แล้วก็ปล่อยตัวเขาไปนะ คือ เจ้าองค์นั้นนะคะ ก็ เปรียบเสมือนพระองค์นั่นแหละค่ะ ที่ทรงยกหนี้บาปให้แก่คน คนบาปเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ต้องนั่นเลย ยกหนี้ให้แบบเมื่อเขามา วิงวอนร้องขอนะ ด้วย ผัดผ่อนไว้ก่อนแต่ด้วยความรักเมตตานะ เจ้าหนี้ยกหนี้ให้แก่ลูกหนี้นะซึ่งเป็นหนี้ซึ่งมากมายมหาศาลนะต่อให้ขายลูกขายเมียขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ยังไม่พอจะใช้หนี้นะก็โปรดยกให้แบบเปล่าๆให้ฟรีๆเลยนะคะ แต่เป็นไงคะ เมื่อเขา เมื่อทาสเอ่อเมื่อเจ้าหนี้ปล่อยทาสคนนั้นไปแล้วนะคะเขาออกไปพบเพื่อนทาสด้วยกันนะคะ ทาสกับทาสด้วยกันนะคะซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่แค่หนึ่งร้อยเดนาริอันเท่านั้นคือเรียกว่ามัน มันเงินมันห่างกันลิบลับหลาย หลายร้อยเท่าเลยนะคะที่ จะสามารถเปรียบเทียบกันได้นะเป็นหนี้อยู่เพียงเล็กน้อยนะ แต่กับทาสคนนั้นนะคะซึ่งมีหนี้เยอะเนี่ย แทนที่จะเห็นใจเพื่อนทาสด้วยกันเนี่ยกลับไงคะ ขยุ่มคอเขานะคะ บีบคอเขาเลยนะคะว่าแล้วก็บังคับให้ใช้หนี้ให้เขานะคะเพื่อนทาสคนนั้นกราบลงอ้อนวอนขอร้องนะคะ ให้ผัดไว้ก่อนแล้วเขาจะใช้ให้ แต่ ทาสที่มีหนี้เยอะคนนี้ไม่ยอมนะคะแล้วก็นำเพื่อนทาสเนี่ยลูกหนี้เนี่ยไปจำจองไว้จนกว่าจะใช้เงินนั้นนะคะ ดังนั้นค่ะเพื่อนทาสด้วยกันค่ะฝ่ายเพื่อนทาสเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็พากันสลดใจ เศร้าใจยิ่งนักจึงนำเหตุการณ์นั้นทั้งปวงนั้นไปกราบทูลเจ้าองค์นั้นท่านจึงทรงเรียกทาสนั้นมาสั่งว่า ไอ้ข้าชาติชั่วเราได้โปรดยกหนี้ให้เองหมดเพราะเองได้อ้อนวอนเราเองควรจะเมตตาเพื่อนทาสด้วยกันเหมือนเราได้เมตตาเองไม่ใช่หรือ แล้วเจ้าองค์นั้นกลิ้ว จึงมอบผู้นั้นไว้แก่เจ้าหน้าที่ให้ทรมานจนกว่าจะใช้หนี้หมด พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงกระทำแก่ท่านทุกคนอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านแต่ละคนไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวาง พระเยซูก็ทรง ยกคำอุปมามา สั่งสอนสาวกนะคะ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงอะไรคะ ความ รักเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เจ้าผู้ครองนะคะ ยกหนี้ให้ทาสซึ่ง มีหนี้ล้นพ้นตัวนะต่อให้ขายทุกสิ่งทั้งหมดทั้งตัวเองทั้งครอบครัวลูกเมียที่ดินไร่นาทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ยังไม่สามารถจะชดใช้หนี้นั้นได้หมดนะคะ แต่เมื่อเขาวิงวอนร้องขอ เจ้าผู้ครอบครองก็ โปรดเมตตายกหนี้ให้แล้วนะคะแต่ยังไงคะแทนที่เขาจะมีใจที่เมตตา ต่อเพื่อนทาสด้วยกันเนี่ยซึ่งนะคะเป็นหนี้เขาอยู่เพียงเล็กน้อยนะคะเรียกว่าเงินล้านกับเงินสิบอย่างเงี้ยมันมันต่างกันมากเลยใช่ไหมคะก็ไปบังคับเขานะบีบคอเขาจับเขาไปขังคุกนะให้ชดใช้หนี้นะที่เล็กน้อยนั้นนะคะ ก็ไงคะเพื่อนทาสด้วยกันเห็นฉะนั้นก็ไงคะรู้สึกสลดใจเนาะโอ้ยคนนี้ได้ เจ้าครอบครองยกหนี้ให้ อย่างมากมายเลยเนาะโอ้แทนที่จะเห็นใจเพื่อนด้วยกันนะเป็นหนี้อยู่เพียงสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปบังคับขู่เข็นบีบคอเขาให้ชดใช้เนี่ยมัน คือมันเศร้าใจแล้วก็มันสลดใจเนาะที่เห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำด้วยกันอย่างนั้นนะคะเหมือนไม่ใช่เพื่อน เพื่อนกันพี่น้องกันอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้นะคะ เขาก็นำความนั้นไปบอกแก่เจ้าผู้ครองนะคะเมื่อเจ้าผู้ครองทราบเรื่องก็ให้เรียก ทาส ลูกหนี้ซึ่งเป็นหนี้มากมายมหาศาลนั้นเข้ามานะคะแล้วก็ไงคะก็ให้ทำโทษนะคะ ให้ ถูกนะคะเฆี่ยนตีนะทุกทรมานแล้วก็ถูกจำนะคะจนกว่าจะชดใช้หนี้หมดนะคะ ก็ คิดไปรายวันเท่าไหร่นะคะ ตามค่าแรงรายวันจะชดใช้ไปกี่ปีนะนี่ไม่ทำให้ตัวเองลำบากคนเดียวนะยังทำให้เมียและลูกต้องลำบากไปด้วยนะก็ไงคะเพราะความที่เป็นคนที่ใจแข็งกระด้างนะคะใจที่ขาดความรักเมตตานะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ใจที่ ไม่ให้อภัยนะคะขาดความรักนะคะ ขาดความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็ทำให้เขาต้องได้รับผลของการกระทำของเขานั้นนะคะ เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่นะทรมานนะจนกว่าจะใช้หนี้หมดเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสสำทับตอนท้ายบอกว่าพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงกระทำแก่ท่านทุกคนอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านแต่ละคนไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวางนะคะตอนนี้ก็ เปโตรก็กับสาวกก็คงจะเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะคะว่าไงคะ เราต้อง ยกโทษให้กันและกันนะคะพี่น้องที่รักนะคะ ใครหว่านสิ่งใดก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นนะคะไม่ว่าเราจะผิดหรือถูกนะคะผู้ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ที่อายุนะคะไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อยแต่ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณนะคะให้คุณไวที่จะสารภาพความผิดบาปนะคะยกโทษง่ายๆนะคุณจะได้ชื่อว่าคุณเป็น ผู้สร้างสันติเป็นผู้ที่หว่านความชอบธรรมนะเป็นผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกว่าเป็นบุตรนะคะ ผู้ที่รักสันติหว่านอย่างสันตินะคะพระเจ้าทรงรักท่านนะคะแล้วก็ท่านก็จะมี จิตวิญญาณที่เติบโตยกระดับขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าให้จิตวิญญาณท่านตกต่ำไปกับผู้ที่กระทำผิดต่อท่านนะคะก็เชื่อว่านะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะที่รักนะคะทุกท่านนะคะบ้างไม่มากก็น้อยนะคะก็หวังว่า จะ เป็นเสมือนอะไรคะส้มตำยำแซ่บข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะหลายท่านที่อาจจะชอบอะไรที่ ฟังง่ายๆแล้วก็เข้าใจไปเลยนะในบริบทต่างๆเหล่านี้นะคะก็พี่น้องอ่านไปใคร่ครวญไปด้วยกันนะพี่น้องก็จะเข้าใจนะคะก็จะเกิดความกระจ่างแจ้งนะคะเมื่อท่าน อธิษฐานทุกครั้งที่อ่านนะคะและขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้เกิด ความสว่างนะที่จะเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะก็เชื่อว่าพี่น้องนะคะจะ เข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่นะคะกดให้กำลังใจนะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเป็นพิเศษเลยนะคะ ข้าพเจ้า เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรท่านเป็นพิเศษนะคะใครมีพระพรดีๆใดๆก็แบ่งปันกันได้นะคะ ก็หนุนใจกันได้นะคะบอกกล่าวมานะพิมพ์หนุนใจมาได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะรายการเพื่อคุณที่รักก็ต้องขอจบมัทธิวบทที่สิบแปดตอนที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอพระนามของพระเจ้าได้รับพระเกียรติค่ะและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ พบกับอิสยาค่ะในรายการพระคุณที่รักได้ใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยอันนี้มีหน่อยเดียวเองอะ เดี๋ยว เอ๊ะจะแถมดีไหมนะ เอ๊ะพี่น้องที่รักไปกันหรือยังเนาะ ข้าพเจ้ามีบทเพลงนะ <laughs> จะทำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะข้าพเจ้ามีบทเพลงนะที่พี่น้องจะสามารถท่องจำพระวจนะคำของพระเจ้านะคะสามารถท่องจำพระวจนะคำของพระเจ้าได้นะคะ ในบทใหม่นะ ก็ เป็นบทเพลงซึ่งก็ก็แต่งเองนะคะ <laughs> เรียกว่าคู่มือสำหรับมนุษย์นะคะ เป็นคู่มือสำหรับมนุษย์ซึ่งจะเป็นการที่ ท่องจำพระคัมภีร์นะคะ ที่จะท่องจำพระคัมภีร์ยี่สิบเจ็ดเล่มนะคะได้แบบ ไม่ไม่รู้ว่าจะนั่นหรือเปล่านะ นะเดี๋ยว แถมสักหน่อยนะคะเห็นเวลาน้อยอันนี้นะคะอ่ะนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมก่อนนะคะเนี่ย <laughs> นะคะ เป็นบทเพลงสำหรับที่ จะท่องจำพระคัมภีร์นะคะ ภาคพันธสัญญาใหม่นะยี่สิบเจ็ดเล่มนะคะ คู่มือสำหรับมนุษย์ ดีเยี่ยมสูงสุดช่วยมนุษย์ให้รอดได้ พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระคริสตธรรมคัมภีร์นี่ไง นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับบทใหม่นี้มียี่สิบเจ็ดเล่ม มัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการหก พระธรรมโรม เจ็ดหนึ่งโครินธ์แปดสองโครินธ์กาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปี โคโลสีหนึ่งเทสโลนิกา สิบสี่สองเทสโลนิกาสิบห้าสิบหกหนึ่งสองทิโมธี ทีตัสฟิลิโมนฮิบรูยี่สิบพระธรรมยากอบ หนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยี่สิบหกยูดายี่สิบเจ็ดวิวรณ์ พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับบทใหม่นี้มียี่สิบเจ็ดเล่ม มัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการหกพระธรรมโรม เจ็ดหนึ่งโครินธ์แปดสองโครินธ์กาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกา สิบสี่สองเทสโลนิกาสิบห้าสิบหกหนึ่งสองทิโมธี ทีตัสฟิลิโมนฮีบรูยี่สิบพระธรรมยากอบ หนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยี่สิบหกยูดาห์ยี่สิบเจ็ดวิวรณ์ พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับบทใหม่นี้มียี่สิบเจ็ดเล่ม มัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจจัดการหกพระธรรมโรม เจ็ดหนึ่งโครินธ์แปดสองโครินธ์กาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกา สิบสี่สองเทสโลนิกาสิบห้าสิบหกหนึ่งสองทิโมธี ทีตัสฟิลิโมนฮีบรูยี่สิบพระธรรมยากอบ หนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยี่สิบหกยูดาห์ยี่สิบเจ็ดวิวรณ์ พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับบทใหม่นี้มียี่สิบเจ็ดเล่ม คู่มือสำหรับมนุษย์ดีเยี่ยมสูงสุดช่วยมนุษย์ให้รอดได้ พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระคริสตธรรมคัมภีร์นี่ไง นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ไม่ได้เตรียมนะคะพี่น้องที่รัก ก็ฟังสนุกสนุกกันนะคะก็ถ้าหากว่าร้องได้คุณก็จะสามารถจดจำนะพระคัมภีร์ได้ทั้งยี่สิบเจ็ดเล่มนะคะก็ยังมีทั้ง บทพระคัมภีร์ข้ออื่นๆอีกนะคะวันหลังจะนำมาแบ่งปันนะคะ จะฟังต่อ <laughs> ยังมันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ